สวัสดีครับ ผมก็จะมาบอกวิธีเล่น Facebook สองหน้าจอเนาะแต่ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบก็ไม่เป็นไร อันนี้เราก็เอาความรู้มาแบ่งกันเนาะ แต่ว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับอ่า ปกติแล้วเวลาเราเล่น Facebook เนี่ยมันจะเล่นได้แค่หน้าจอเดียว หน้าจอที่สองก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาอะไรมาลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือว่า ไลน์ นะ แต่ว่า Messenger เนี่ยไม่สามารถที่จะตอบแชทใน เวลาเราเล่นสองหน้าจอ แต่ตัวนี้สามารถที่จะตอบแชทได้นะครับอ่านี้นะครับยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับอ่าอันนี้ถ้าเราเข้ามาเนาะถ้าเราใช้พวกมือถือแต่ละรุ่นที่มันจะมีแบบว่าการแยกหน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Samsung นะครับอ่าผมใช้ Samsung เอ สามสิบ ก็ทำได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Xiaomi Note เก้า เอส นะครับ ตัวนี้ก็ให้เรามาที่แบ่งแยกหน้าจอเนาะสองส่วนนะครับ ตัวนี้นะครับมาแป๊บหนึ่งนะอ่าจิ้มเข้าไปนะครับตัวนี้เราก็ลากแอปตัวนี้นะครับ จิ้มแอปเราก็ลากขึ้นไปนะครับอ่าเห็นไหมตัวนี้จะเป็น Facebook นะครับอ่า Facebook อ่าตัวนี้ก็ Facebook นะครับ เห็นไหมหน้าจอเหมือนกันเลยทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ เพียงแต่ว่าไอ้ข้างบนเนี่ยจะเป็นเอ่อ Facebook อ่าตัวแอปที่มันติดมากับเครื่องเนาะ เรียกง่ายๆเลยแบบแอปตัวนี้เราคุ้นเคยกันประจำส่วนไอ้ข้างล่างตัวที่สองเนี่ยจะเป็น Facebook ที่มันอยู่ในเบราว์เซอร์หรือว่า Google Chrome นะครับ แต่ว่า มันสามารถที่จะตอบแชทกันได้นะครับอ่านี่นะครับยกตัวอย่าง ตอนนี้ยังยังแชทไม่ได้เนาะจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าใครทำแล้วเป็นลักษณะนี้ ก็ให้เรามาตรงนี้ก่อนนะครับ รูปไข่ปลานะครับ ไอ้วงกลมเนี่ยสามวงกลมมุมขวามือเนาะ แล้วให้เรามาใช้เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ นี่ ปึ๊บพอเราใช้เสร็จ แต่ขอย้ำว่าแล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนตัวผมชอบนะครับ แบบนี้อ่าเห็นไหมครับ เราสามารถที่จะแชทได้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ส่วนข้างบนเราก็เออดู Facebook ไปนะครับ เล่นไปอยากดูอะไรนะครับ ความเคลื่อนไหวข่าวสารอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนข้างล่างเนี่ยเราก็แชทกับเพื่อนไปนะครับอ่าหรือว่าเราจะ เป็นอย่างเงี้ยลักษณะนี้เห็นไหมครับ มันก็ดูได้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าหน้าตาข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับอ่าทำยังไง อันนี้เดี๋ยว ขอออกเป็นสู่หน้าจอหลักเลยกันแล้วกันเนาะอ่าปึ๊บตอนเนี้ยผมมีแอป Facebook ตัวนี้ตัวเดียวนะ ตัวนี้ตัวเดียวนะอ่าเพื่อนๆเข้าไปที่ Chrome นะครับ แล้วก็ไปที่ Facebook ของเพื่อนๆนะ ให้เข้าไปที่ Facebook ของเพื่อนๆเลย อันนี้ยกตัวอย่างผมไปที่ Chrome นะอันเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนก็ ออกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ออกก่อนแป๊บหนึ่งอ่าอันนี้ผมออกมาแล้วนะ ตอนเนี้ยออกมาแล้วอ่ะ ออกใหม่ก็ได้เนาะเพื่อความมั่นใจอ่ะ แป๊บหนึ่งอ่ามันก็ยังค้างอยู่อ่าอันนี้ออกมาปุ๊บเราเข้ามาที่ Chrome นะ ปุ๊บเข้ามาที่ Chrome นะครับ พอเราเข้ามาที่ Chrome นะครับ เมื่อกี้ผมออกไปหลายรอบแล้วอันนี้เข้ามาที่ Chrome ปุ๊บให้เราพิมพ์ Facebook หรือว่าลิงก์ที่เราคัดลอกมานะครับ อันนี้ของผมมีลิงก์ของผมอยู่แล้วเนาะเราก็ไปที่ Facebook เราก็ไปเข้าบัญชีของเรานะ อันนี้สมมุติว่าเราเข้าไปปุ๊บ นี่นะครับ พอเราเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นหน้าตาแบบนี้ ก็ให้เรา จิ้มไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยไอ้ตรงรูปวงกลมสามวงกลมเมื่อกี้นะครับเนี่ยไอ้วงกลมสามวงกลมตรงเนี้ยไอ้ที่อยู่มุมขวามือนะครับอ่าถ้าผมพูดเร็วไปก็ขออภัยเนาะตรงเนี้ยนะครับจิ้มเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมเราจะเจอแบบนี้ก็ ให้เราเพิ่มลงในหน้าจอหลักนะครับเพิ่มลงในหน้าจอหลักจิ้มเข้าไปนะครับปุ๊บเห็นไหมมันจะเพิ่มลงมาอย่างนี้ให้เราตั้งชื่อมันเนาะ Facebook อะไรนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแค่เลขสองนะครับ Facebook สองนะครับเพิ่มปุ๊บ ตัวนี้เรียบร้อยนะครับอ่าอันนี้ผมก็จะออกเลยนะครับปุ๊บออกเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับจะเห็นตัวที่หนึ่งตัวที่สองสีจะแตกต่างกันไปเนาะอ่าส่วนไอ้ Facebook สองเนี่ยมันจะเป็นของเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับปุ๊บนี่ ก็พอเราจะใช้นะครับเราก็เอาอย่างนี้เลยนะครับอ่าอันนี้มาที่แบ่งแยกหน้าจอสองส่วนปั๊บนะครับเราก็ลากแอปอ่าตัวที่เราใช้กันประจำเนาะคุ้นเคยกันเนาะจิ้มเข้าไปอันนี้แป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บนี่นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้ ปึ๊บอันนี้อันนี้เห็นไหมครับปึ๊บตัวเดียวกันเลย เห็นไหม ปึ๊บนี่ Facebook นะครับมา Facebook อ่าเดี๋ยวผมออกอีกทีก็ได้ ผมจะไปที่ไอ้ตรงเนี้ย ตรงที่ผมเอาไอ้หน้าจอหลักเข้ามานี่ตัวที่สองเห็นไหมเนี่ยเท่านี้เอง นี่ สามารถที่จะ ดู Facebook ความเคลื่อนไหวอะไรก็แล้วแต่ข้างบนเนี่ยไอ้ข้างล่างเราก็ ดูไปด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมเราก็สามารถที่จะดูไปอย่างเงี้ยอ่า นะครับเนี่ย นี่นะครับอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ นี่นะครับเห็นไหม มันก็จะมีเสียงนะอ่านี่เดี๋ยว
ไปแล้วว่าจะต้องถูก
อ่าเปิดเสียงไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ลุงตู่นะครับอ่านี่เห็นไหม แล้วก็ ถ้าเราจะตอบแชทเนี่ยนะครับก็ให้เราจิ้มอย่างเงี้ยนะครับอ่าให้เราจิ้มอย่างเงี้ยไอ้ตรงรูปไข่ปลาเนี่ยวงกลมตรงขวามือเนี่ยให้มันเป็นอย่างเงี้ยทีนี้เราก็มาตรงนี้นะครับ ใช้เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับเนี่ย ปึ๊บเห็นไหม มันก็เข้ามาตรงรูปแชทเนี่ยตรงเนี้ยเราก็สามารถที่จะตอบแชทกับคนอื่นได้เราก็ไอ้ข้างบนเนี่ยเราก็สามารถที่จะเออดูข่าวดูอะไรความเคลื่อนไหวนะครับเนี่ยเท่านี้เองหรือว่าใครอยากจะดู Twitter เวลาเขาไลฟ์สดเกมนะครับ cast เกมอะไรก็แล้วแต่อย่าง อย่างผมเนี่ยจะชอบดูเอ่อ Twitter นะครับที่เขาไลฟ์สดเกมดังๆอย่างพวก พับ จี เนาะกลางคืนตอนกลางคืนนะครับพวกโปรลีกอย่างเงี้ย มันจะถ่ายทอดสดในเอ่อ Twitter ช่องที่หนึ่งช่องที่สองลุงเสกก็จะเอามารวมกันเลยนะครับตัวนี้ก็ลองให้ให้เราไปทำแบบผมดูนะครับอ่าเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูไอ้ช่อง Twitter ที่มีอยู่สองแบบนะเห็นไหมครับเนี่ย ช่อง Twitter ของเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ก็สามารถที่จะดูแบบ อีกตัวหนึ่งเราเข้าไปในตัวแอปอีกตัวสองเราก็ไปที่โคมนะครับมันก็จะแบ่งแยกหน้าจอได้ลักษณะสองหน้าจอนะครับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเสกด้วยนะครับขอบคุณครับ